โอ้ยเจะเป็นข่อยศูนย์ครับศูนย์แน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ แห้งใกล้ปีใหม่จะมันหาเงินเก่งตายมันครับเมียเสียงไปใส่เห็นปึ๊ดเอาโลด สี่ห้าหมองหกหมองเป็นสิบหมองผมเสี่ยงไว้หาพ่อเบิด โอ้ยบ่อยากเว้าพี่น้องมาเบิ่งนี่กันนะ ผมเหรอไปที่นี่ บ่ฮู้ว่า ผมเสี่ยงไว้บ่ฮู้มันสิยั่งบ่ เงืดหลาย หาเก่งคักเก่งเนี่ยไปหาทั้งนอกก็สิบ่ว่าดอก มาหาอยู่น้ำ รถน้ำนี่เว้ามาละศูนย์ ยังอยู่ร้อยหนึ่ง อยู่ใต้เบาะมาเบิ่งบ้านพี่น้องอยู่อยู่ใต้พรมเด้อ จำไว้ พวกผู้ชายน่ะจำไว้ อย่าสิไปเสี่ยงไว้แบบทึ่งใต้ใต้พรมซ้ำต้องมี มีแบบว่ามีเทคนิคให้มันเลิกกว่านี้นะครับให้เขาเสี่ยงทั้งใต้พี่ยกเข้าไปเลิกๆนะครับ อันถ้าถ้าเท้าเสี่ยงไว้ทั้งใต้ซ้ำนี่เมียหาเห็นแท้ล้านเปอร์เซ็นต์มันหาเห็น มาที่ไว้แต่แข้งปีใหม่กับหมู่กับพวกกับน้องกับนุ่งกับลูกกับหลานไว้ได้กินกับลูกกับหลาน อีกหมองนึงมา อันนี้คือสำคัญสุดอย่าให้มันอยู่ใกล้อยู่อย่าให้มันเห็นกางเกงส้มเขาที่เก็บไว้นะครับเก็บไว้เนี่ย ทิ่มไว้น้ำ ยังบ่ จำไว้พอพันกับสองพันแล้วเอาไว้นี่ใกล้ปีใหม่ต้องเสียงแหน่จักหน่อย ย่ามขอมันขอยาก อันนี้กระยั่งนะครับอันนี้กระยั่ง <laughs> บ่ได้แดกกูซ้ำนี่ <laughs> เหลืออีกหมองนึงบัดพี่น้อง เหลืออีกหมองนึง อันนี้บ่ได้บอกเมียเด้อบอกผัว กางเกงที่เขาซื้อให้เขาบ่ได้ใส่ประมาณสามสี่ศาสตร์มาแล้วนะครับ สามสี่ศาสตร์เขาเสี่ยงไว้ลึกๆเอาเสี่ยงไว้ลึกๆครับ ว่ามันสามพันน่ะอยู่ในนี่ตะกี้ อืม ยังบ่เนาะ แล้วล่ะละกูว่า <laughs> มันแหบไปแล้วพี่น้อง ผมนี่บอกเทคนิคเทคนิคหนึ่งครับเด้อถ้าเขาเสี่ยงเงินเมียนี่ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าพ่อแล้วเด้อหาเงินพ่อแล้วไถ่ทำเสย อย่าไปเฮ็ดให้เขาเครียดอย่าให้ไปไปได้เขาศูนย์ เขาแบบก็ไม่รู้สินะ กูเก็บเรียบร้อย แต่อย่าไปบอกเขาประมาณนั้นนะครับ เด้อเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องข่อยศูนย์เห็นเนี่ยมันนี่ศูนย์สามพันบ่ยังหยังอยู่ในนี่หาเก่งตายมันคักวุ้ยนาย